มีเทคนิคการเตรียมตัวสำหรับการสัมภาษณ์งาน
อืมเอาเป็น trick ได้ไหมอะเพราะว่าเทคนิคการเตรียมตัวสัมภาษณ์งานเนี่ยมันก็จะมีบอกอยู่บ้างแล้วเนาะว่าเราจะต้องเตรียมซ้อมสัมภาษณ์คำถามต่างๆ ที่ส่วนมากเขาจะถาม หรือการแต่งตัวเนี่ยเราจะต้องแต่งตัวประมาณไหนมันก็เลยเอาเป็น trick เล็กๆน้อยๆดีกว่าถือว่า first jobber หรือว่าคนที่แบบตื่นเต้นมากๆเวลาที่เจอสถานการณ์ที่มันกดดันนะเนาะจะเอาไปใช้ได้ นั่นก็คือแนะนำเป็นการจำสคริปต์แบบ keyword คือเอาจริงๆปะถ้าประโยคมันยาวๆมากๆเลยเนี่ยเราก็จำไม่ได้ทั้งหมดหรอกคือหลายๆคนหรือบางคนอะจำได้มันก็มีไง แต่ถ้าคนจำไม่ได้อะจะทำยังไงมันก็เลยแนะนำเป็นจำ keyword สั้นๆ ของประโยคจะดีกว่า เพราะส่วนมากเนี่ยคำถามขึ้นต้นน่ะเนาะมันก็จะขึ้นด้วย what หรือ why อะไรประมาณนี้ แล้วก็ keyword เนี่ยมันก็จะอยู่ประมาณกลางๆ หรือท้ายประโยค อย่างเช่นประโยคประมาณว่า why จุดจุดจุด hire จุดจุดจุดแล้วก็แบบเราก็มานั่งคิดแหละว่าเอ๊ะที่เราจำมา why มันคือทำไม แล้วก็ hire แปลว่าจ้าง พอเราเอามารวมกันทำไมแล้วก็จ้าง แล้วก็จะแบบอ๋อทำไมเขาต้องจ้างเราเข้าทำงาน ใช่ไหมพอเราจำคำถามนี้ได้อะเราก็ตอบไปเลยแบบตอบแบบช้าๆ ตอบแบบชัดเจน แล้วก็เอาให้มันตรงประเด็นที่สุด แต่เน้นว่าต้องตอบแบบความจริงนะ ไม่ว่าเราจะเจอคำถามอะไรเนี่ย เราจะต้องตั้งสติและทำมันออกมาให้ดีที่สุดนะ